พ่นสีบังโคลนหน้าฮะมาสด้า3ครับ เคลือบแล้วครับ เงาแล้วเสร็จแล้วครั้งนี้ปิดกระดาษเยอะหน่อย วันนี้วันอังคารครับ อังคารที่ 14 8 12ว้าว ดา2ครับ ดิสเบรก ลืมวัน ว้าว งานสีมีหลายขั้นตอนอ่ะกว่าจะได้ยากไม่ง่ายหรอกปิดกระดาษให้มันกระดาษเห็นไหมกระดาษตรงสันนั่นน่ะเนี่ย ตรงสันเนี่ยตรงสันเนี่ยกระดาษ สันเนี่ยต้อง ปิดให้มันดีนะเนี่ย สันกระดาษ กว่าจะได้คัดหลายรอบครับไม่ใช่รอบเดียวได้ 4-5 รอบ บันไดนิดเดียวเองมาสด้า3ครับ 4วันอังคารที่14กับข้าวมาแล้วครับ ก็ ไม่รู้จอดฝั่งนู้นหน่อยรถเซล322ครับ โอเคครับ